สวัสดีครับ ก็ตอนนี้ผมอยู่ที่ศาลจังหวัดสุรินทร์นะครับ เป็นศาลอาญาทุจริตภาคสาม ก็วันนี้เป็นนัดฟังคำพิพากษาของคดีพ่อบุญยืน นะครับ ที่อ้างว่าชุดสืบชัยภูมิมีการฉกเงินไป นะครับ ก็วันนี้เมื่อสักครู่ศาลก็มีการอ่านคำพิพากษาแล้วล่ะนะครับ แต่ในส่วนของการที่ผมจะอธิบายให้ฟังนะครับ ก็ในขั้นตอนวันนี้จริงๆแล้วเนี่ยมีการสืบพยานนะฮะ มีการสืบพยาน ผ่านไปนัดที่แล้ว หลังจากมีการสืบพยานเสร็จนะฮะ ก็ศาลวันนี้ก็นัดฟัง ซึ่งถ้ากรณีว่าศาลมีคำพิพากษานะครับ ประทับมีมูล คดีเขาจะขึ้นสู่การพิจารณาในการสืบลงโทษ แต่ถ้าหากคดีวันนี้พิพากษายกฟ้องไม่มีมูล คดีก็จะถูกจำหน่ายคดีออกไป และส่วนของทางพ่อบุญยืนก็จะมีการอุทธรณ์ฎีกา นะครับ เพื่อขอให้ศาลอุทธรณ์พิพากษากลับมาประทับมีมูลเพื่อขอให้ลงโทษ ในวันนี้ก็เป็นวันฟังคำพิพากษาของศาลจังหวัดสุรินทร์แหละครับ ว่าจะมีการรับคดีไว้พิจารณาหรือไม่ นะ ในส่วนเมื่อสักครู่ศาลก็มีการอ่านคำพิพากษาไปแล้วนะครับ ในตรงนี้เดี๋ยวทางทนายจะอธิบายคร่าวๆให้ฟังก่อน ในส่วนของคดีนี้นะฮะ ตัวโจทก์มีการยื่นฟ้อง ตัวชุดเจ้าหน้าที่ทั้ง สิบแปด คนนะฮะ ของชุดสืบจังหวัดชัยภูมิ โดยอ้างนะครับ อ้างว่ามีการทำร้ายร่างกาย นะฮะ บุกรุกเข้าไปโดยไม่มีเหตุ เข้าไปทำการตรวจค้น การตรวจค้นไม่ได้แสดงความบริสุทธิ์นะครับ ไม่ได้ปฏิบัติตามขั้นตอนปวิอาญามาตราหนึ่งร้อยสอง บุกเข้าไปและมีการจับกุมหน่วงเหนี่ยวกักขังทำให้เสื่อมเสียอิสรภาพ มีการทุบตีทำร้ายใช้โทรศัพท์ตบเข้าหน้าได้รับบาดเจ็บ แล้วก็อ้างว่าทำให้ทรัพย์สินเสียหาย นอกจากนั้นยังมีการขโมยเงินนะครับ ที่เป็นข่าวโด่งดังกันขโมยเงิน อ้างว่าอยู่ในห้องแต่ กล่าวว่าทางชุดสืบเนี่ยมีการเอาเงินใส่กระเป๋า แล้วก็เอาไปเป็นประโยชน์ส่วนตัว ซึ่งเงินมีสองจำนวน จำนวน หนึ่งหมื่นสามพัน แล้วก็จำนวน หนึ่งหมื่นเก้าพัน ซึ่งได้จากการขายลูกวัว ตรงนี้ยังเป็นปัญหา นอกจากนั้นยังมีการนำพาไปพึ่งสมุดบัญชีธนาคาร จึงโจทก์จึงมีการฟ้องข้อหานำไปซึ่งเอกสารนะครับ อันเป็นการทำให้เสื่อมเสีย นอกจากนั้นก็จะมีการ เอาปืนลมนะฮะ ซึ่งอ้างว่าปืนหน้าไม้เนี่ยเป็นการที่ขโมยไปเป็นประโยชน์ส่วนตัว เป็นข้อหาเจ้าพนักงานลักทรัพย์ นะฮะ ยักยอกทรัพย์ ส่วนจำเลยที่ สิบถึงสิบแปด เป็นชุดเจ้าหน้าที่ที่ลงบันทึกการจับกุม นะครับตรงนี้ทางโจทก์ก็อ้างว่าได้กระทำการเซ็นบันทึกการจับกุมร่วมโดยไม่ตรวจสอบให้ดีว่ามีการกระทำโดยไม่ชอบด้วยกฎหมายจึงถือว่าเข้าข่ายให้การสนับสนุนการกระทำความผิดของจำเลยที่หนึ่งถึงที่เก้านะครับอันนี้คือคำฟ้องโจทก์เบื้องต้นที่ฟ้องไปที่ศาลสุรินทร์นะฮะศาลอาญาทุจริตภาคสามมีการสืบพยานไต่สวนอัยการเข้าซักค้าน จำเลยสิบแปดคนมาเต็มห้องพิจารณานะฮะมีการสืบกันไปเรียบร้อย วันนี้นะฮะศาลนั่งออกนั่งพิจารณาในช่วง สิบนาฬิกาก็จึงมีคำพิพากษาเดี๋ยวผมจะอธิบายให้ฟังทีละประเด็นไปนะฮะแล้วศาลพิพากษายกในส่วนของประเด็นไหน ตรงนี้ก็ ในส่วนของประเด็นแรกนะครับ ในเรื่องของการบุกรุกนะศาลท่านวินิจฉัยนะครับในคำพิพากษานะวันนี้ว่า จำเลยที่หนึ่งถึงที่เก้าที่กล่าวอ้างว่าค้นโดยไม่มีหาไม่มีหมายนะฮะซึ่งก็มีเหตุจากการสืบเนื่องจากการที่มีการจับกุมคนร้ายนะฮะคืออ้างว่าเป็นชื่อนายโอเล่ นะมีการจับกุมและขยายผลมาสู่การที่จะเข้าทำการตรวจค้นบ้านของโจทก์ที่สองกล่าวอ้างว่าจำเลยมีส่วนเกี่ยวข้อง นะฮะศาลจึงมองว่ามีเหตุอันการตรวจค้น นะครับจึงไม่มีความผิดฐานข้อหาบุกรุก แต่ในส่วนของการที่แสดงตนการไม่แสดงความบริสุทธิ์นะครับการไม่แสดงบัตรศาลก็มองแค่เพียงว่าโจทก์ยืนยันว่าเห็นบัตร ของจำเลยที่หนึ่งอยู่แต่ไม่ทราบว่าเป็นบัตรอะไร จึงเชื่อว่าทางจำเลยมีการแสดงบัตรที่เป็นเจ้าพนักงานก่อนที่จะเข้าไปทำการตรวจค้น นะครับแต่ส่วนการแสดงความบริสุทธิ์ตรงนี้ศาลท่านไม่ได้กล่าวถึงนะฮะฉะนั้นข้อหาเรื่องบุกรุกศาลจึงพิพากษายกส่วนนี้ว่าพยานโจทก์ไม่มีพยานหลักฐานให้น่าเชื่อว่าทางจำเลยที่หนึ่งถึงที่เก้าทำการบุกรุก อันที่สองก็คือในส่วนของข้อหา นำพาไปซึ่งสมุดบัญชีธนาคาร นะฮะตรงนี้ศาลวินิจฉัยว่าในส่วนของบัญชีธนาคารปรากฏแค่ภาพชายถือถุง นะฮะโดยไม่ปรากฏว่าชายดังกล่าวโจทก์ไม่ทราบว่าเป็นใครเพราะปิดหน้า นะฮะยืนยันตัวได้ไม่ชัดเจนและก็สมุดบัญชีธนาคาร นะฮะ ที่เอาไปปรากฏภาพไม่ชัดเพราะอยู่ในถุง จึงไม่ทราบว่าเป็นบัญชีธนาคารที่ชัดเจนพยานโจทก์จึงไม่มีน้ำหนักให้รับฟัง ยกในส่วนของบัญชีธนาคารอีก ในส่วนของการกักขังหน่วงเหนี่ยวนะครับ ตัวศาลก็วินิจฉัยว่าในการใส่กุญแจมือนะครับก็เป็นการใส่โดยที่บอกโจทก์ที่สองด้วยว่าหากไม่ผิดจะปล่อยให้ นะยืนยันว่าเป็นคำพูดของทางจำเลยว่าใส่ไว้เฉยๆถ้าไม่ผิดจะจะปล่อยแล้วการที่จับ โจทก์ที่สองกดหัวลงและก็กระชากจำเลยที่หนึ่งออกไปบอกว่าไม่ได้เป็นการกักขังหน่วงเหนี่ยว ศาลมองดูว่าเป็นการปฏิบัติหน้าที่ไม่มีเจตนาที่จะทำให้เสื่อมเสียอิสรภาพ นะครับจึงพิพากษาว่าในส่วนของประเด็นเรื่องจับกดคอบีบคอใส่กุญแจมือล็อก ไม่เป็นการกักขังหน่วงเหนี่ยวครับเพราะไม่มีเจตนาที่จะทำให้ทางโจทก์ที่หนึ่งและโจทก์ที่สองสูญเสียอิสรภาพเป็นการปฏิบัติหน้าที่ นะครับมองว่ายังไม่มีเหตุที่จะกลั่นแกล้ง นะครับ ทีนี้ในส่วนของข้อหาลักทรัพย์นะครับเป็นอาวุธปืน นะครับในส่วนของอาวุธปืนศาลก็มองดูว่าในการจับกุมในครั้งแรกซึ่งโจทก์ที่หนึ่งยืนยันให้การรับสารภาพว่ามีการครอบครองอาวุธปืนอัดลมไว้โดยไม่ได้รับอนุญาตส่วนปืนหน้าผาสองอันนะฮะปืนปืนยิงปืนยิงหน้าผา การที่นำส่งก็มีปรากฏว่ามีรายงานประจำวันอยู่นะครับว่าลงวันที่สามสิบเอ็ดมีนา ก็มีการลงประจำวันธุรการลงวันที่แปดมีนาหกสี่อ้างว่ามีการนำส่งเจ้าพนักงาน อาวุธปืนปืนลม แต่ในส่วนของอาวุธปืนหน้าไม้ก็คือไม่ปรากฏว่าใครยืนยันว่าเป็นเจ้าของ นะฮะและโจทก์ก็ไม่ยืนยันไม่รู้ว่าเป็นของใครจึงมีการนำส่งเพื่อตรวจสอบหาเจ้าของ ตรงนี้ศาลก็เชื่อว่ายังไม่มีเจตนาที่จะลักทรัพย์หรือแสวงหาประโยชน์เป็นของตนเองแค่ไม่นำส่ง นะฮะแต่เพียงว่าไม่มีเจตนาที่จะเอาไปเป็นเจ้าของจึงยก ในข้อหาอาวุธปืนตรงนี้อีก นะครับ ทีนี้ในส่วนข้อหาลักทรัพย์ที่เป็นประเด็นกันว่าเงินนะฮะจำนวนเงิน หนึ่งหมื่นสามพัน และเงิน หนึ่งหมื่นเก้าพัน จะมีอยู่จริงไหมตรงนี้ศาลวินิจฉัยว่าในส่วนของโจทก์มีการนำพยานหลักฐานเข้าสืบโดยภาพกล้องวงจรปิดปรากฏว่าไม่ชัด ว่ามีเงินมีอยู่จริงหรือไม่นะครับโจทก์ยืนยันว่าเป็นเงินก็เพียงแต่โจทก์สองปากเป็นการกล่าวอ้างลอยๆศาลจึงไม่เชื่อว่าเงิน หมื่นเก้าพัน มีอยู่จริง เชื่อแต่ว่าเงิน หมื่นสามพัน ที่มีการลงประจำวัน นะครับมีเอกสารยืนยันว่ามีเงิน หมื่นสามพัน แต่ หมื่นเก้าพัน เป็นการกล่าวอ้างลอยๆศาลไม่เชื่อ ยกในส่วนของประเด็นการ ลักทรัพย์ขโมยเงิน ซึ่งตรงนี้ก็ภาพที่เอาเงินใส่กระเป๋าตรงนี้ก็ยังเป็นที่โจทย์จันนะฮะว่าเงินอะไร แต่ศาลบอกไม่ชัด ต่อไปถ้าเกิดว่ามีการขโมยทรัพย์สิ่งของภายในบ้านเอาให้ชัดนะครับลำพังปากเราพูดไปเนี่ยศาลท่านจะมองดูว่าน้ำหนักน้อยต้องกล้องเท่านั้นผมเคยบอกแล้วต้องกล้องเท่านั้น นะครับแล้วก็ในส่วนของข้อหาทำให้เสียทรัพย์ มีการใช้โทรศัพท์ตบหน้า มีการงัดประตูเข้าไปศาลมองว่าไม่ได้มีเจตนาที่จะทำให้เสียทรัพย์แต่เนื่องจากว่าโจทก์ที่สองไม่ยอมเปิดประตูเข้ามาไม่ยอมเปิดประตูให้เจ้าหน้าที่เข้าไปนะฮะเจ้าหน้าที่จึงจำเป็นต้องกระชากประตูจนหูประตูหลุด ส่วนการที่ใช้กรรไกรงัดประตูของโจทก์ที่สามเข้าไปก็เป็นเพียงการปฏิบัติหน้าที่ไม่มีเจตนาที่จะทำให้เสียทรัพย์เพราะว่าทางโจทก์ทั้งสามไม่ได้มอบกุญแจให้ จึงพิพากษายกในส่วนข้อหาทำให้เสียทรัพย์อีกนะฮะ ในส่วนของ ข้อหาทำร้ายร่างกายนะฮะข้อหานี้ทนายมั่นใจไหมมั่นปั้นมือว่าน่าจะลง แต่ปรากฏว่าศาลท่านมองว่าเนื่องจากว่าโจทก์ แม้นจะยืนยันนะครับว่ามีการทุบตีนะฮะแล้วก็โจทก์ที่สองยืนยันว่าถูกทำร้ายแต่ใบรับรองแพทย์ปรากฏเพียงรอยฟกช้ำจากการถูกกระแทกไม่มีบาดแผลศาลเชื่อว่าหากมีการกระทำจริงตามที่โจทก์ทั้งสองกล่าวอ้างบาดแผลน่าจะมากกว่านี้ นะจึงไม่เชื่อว่ามีการทำร้ายที่แท้จริง กล้องคือกล้องที่ส่องไปอ่ะไม่เห็น นะฮะไม่เห็นตอนตีตอนทำร้ายศาลบอกว่าลำพังพยานปากของโจทก์ทั้งสองศาลไม่เชื่อและใบรับรองรับรองแพทย์บอกว่ามีแค่ร่องรอยฟกช้ำถูกของแข็งแต่ไม่มีร่องรอยการทำร้ายถ้าโจทก์เบิกความยืนยันจริงนะเป็นไปตามโจทก์ทั้งสองกล่าวอ้างจริงบาดแผลน่าจะเยอะกว่านี้ ศาลท่านก็ไม่เชื่อนะฮะ ส่วน จำเลยที่เหลือนะฮะจำเลยที่เหลือในส่วนของข้อหา ร่วมกันนะฮะร่วมกันให้การสนับสนุนการกระทำความผิดของจำเลยที่หนึ่งถึงที่เก้า ศาลก็มองนะฮะว่าโจทก์ไม่ได้มีการนำสืบให้ชัดเจนว่าเป็นการปฏิบัติไม่ชอบแบบไหนยังไง ศาลก็จึงวินิจฉัยว่าไม่มีส่วนเกี่ยวข้อง นะฮะหากกล่าวอ้างว่าเป็นการปฏิบัติหน้าที่โดยไม่ชอบจริง นะครับก็ควรที่จะนำสืบให้เห็นว่าปฏิบัติไม่ชอบแบบไหนยังไงแต่โจทก์ไม่นำสืบให้เห็นโดยชัด นะครับ ตรงนี้ก็ต้องถือว่าเป็นการพิพากษายกฟ้องทุกประเด็น ทุกข้อหาเป็นคดีที่ไม่มีมูลนั่นก็เพียงคำตัดสินของศาลชั้นต้น ซึ่งในส่วนขั้นตอนต่อไปทางทนายอานนท์ก็คงจะต้องคัดคำสั่ง คำพิพากษาคำเบิกความของพยานทุกปาก ยืนยันนะฮะแล้วก็อุทธรณ์ไปที่ศาลอุทธรณ์เพื่อให้ตัดสินพลิกคำพิพากษาของศาลชั้นต้น กลับมาประทับมีมูลเพื่อลงโทษจำเลย นะครับตรงนี้ก็ถือว่าเป็นเพียงคำวินิจฉัยของศาลท่านนะครับเราก็เคารพในคำวินิจฉัยแต่หากมีความเห็นแตกต่างหรือไม่แย้งเราก็ต้องเถียงกันด้วยเหตุและผล แต่ก็ถือว่าผมมองดูก็ผิดคาดไปเยอะ ผิดคาดยังไงก็ตัวข้อหาทำร้ายปกติถ้าเป็นคนธรรมดาเจ้าตัวเขายืนยันว่าถูกทำร้าย แต่ตรงนี้ศาลท่านมองแค่เพียงว่าไปขัดกับคำใบรับรองของแพทย์ นะครับว่าไม่มีบาดแผลที่ถูกทำร้ายจริงหากเป็นไปตามโจทก์กล่าวอ้างบาดแผลน่าจะเยอะกว่านี้ ก็เขาเห็นกับตานะฮะต่อยปากตบปากเจ้าตัวเขาก็ว่าปากแตกปากบวมแล้วก็มีภาพตาเขียวด้วยนะฮะตาเขียวตาช้ำส่งศาลไปด้วยแต่ศาลท่านก็มองในส่วนของว่าใบรับรองแพทย์ไม่ไม่สอดคล้องกัน ท่านก็จึงสั่งว่าไม่รับฟ้องจำเลยเชื่อว่าจำเลยที่เจ็ดและที่เก้าไม่ได้ทำร้าย นะครับแสดงว่าถ้าเกิดต่อไปในการนำสืบของคดีทุจริตนะฮะซึ่งโดยปกตินะเป็นระบบไต่สวน การที่คุณจะนำพยานหลักฐานเข้าสืบแต่คุณไม่มีสิทธิ์ที่จะถามต้องให้ศาลท่านอนุญาตให้ถามเอกสารส่งศาลท่านตรวจเองแล้วก็อนุญาตใช้คำถามที่ท่านอนุญาตแค่นั้น ดังนั้นจึงอยากให้เตรียมหลักฐานให้ดีนะครับในการที่เราจะต่อสู้กับเจ้าหน้าที่ซึ่งปฏิบัติไม่ชอบ ถ้ากล้องไม่ถึงเงินก็ไม่มีแบบคดีเนี้ยกล่าวอ้างลอยๆไหนเงินไหนภาพ ก็คำพูดจากปากนะฮะคำพูดจากปากผมบอกแล้วว่าแทบน้ำหนักนี่แทบจะน้อยมากเลย นะฮะถือว่าศาลท่านจะเชื่อเฉพาะวัตถุพยาน ดังนั้นถ้าไม่มีภาพกล้องวงจรปิดผมเชื่อว่าคดีในลักษณะอย่างเงี้ยคงจะ ท่านคงจะรับพิจารณายากนิดนึง นะครับ ทั้งที่ว่าในตามปวิอาญาในการไต่สวนมูลฟ้อง นะครับแค่ศาลเชื่อว่าน่าจะมีการกระทำความผิดเกิดขึ้น และจำเลยเป็นผู้กระทำความผิดต้องประทับมีมูลเพื่อให้โอกาสทั้งสองฝ่ายนำพยานเข้าสืบและลงโทษ แต่ในชั้นนี้คือไม่เชื่อว่ามีการทำผิดไม่เชื่อว่าจำเลยทำผิดคือไม่เชื่อว่ามีการเหตุการณ์เกิดขึ้นเลย นะฮะศาลก็จึงไม่รับพิจารณาใดๆเลย ตรงนี้ก็ต้องถือว่าเป็นการ วินิจฉัยในส่วนของมุมมุมของศาลทุจริต นะครับซึ่งถ้าเป็นศาลยุติธรรมทั่วไปเนี่ยผมมองดูไต่ยืนยันปากเดียวยังไงก็น่าจะมีมูลว่าต่อยผมทำร้ายผมมีภาพตาเขียว นะครับแต่สำหรับระบบไต่สวนของศาลอาญาทุจริตก็ต้องระวังนิดนึงนะฮะท่านจะสติ๊กเรื่องพยานหลักฐานพยานต้องหนักแน่นมั่นคง นะครับจึงจะประทับมีมูลและจึงจะขึ้นไปสู่การพิจารณาเพื่อจะลงโทษแต่ตอนนี้คือไม่มีการรับเรื่องนะฮะแต่ก็เป็นเพียงคำตัดสินของศาลอุทธรณ์นะครับภาคสาม เราก็ต้องไปอุทธรณ์ที่ศาลอุทธรณ์ศาลอาญาทุจริตนะฮะศาลอุทธรณ์อีกชั้นหนึ่ง นะฮะตรงนี้ก็ไม่เป็นไรนะครับก็ต้องมารอลุ้นคำตัดสินของศาลอุทธรณ์กลาง นะครับว่าจะเชื่อเหมือนศาลอาญาทุจริตภาคสามที่ตัดสินในวันนี้ไหม นะครับก็เถียงกันด้วยเหตุและผลแล้วครับผมบอกแล้วนะฮะหลักฐานต้องแม่นต้องมั่นคง ระบบไต่สวนถ้าคุณไม่มีพยานหลักฐานจะเอาแต่พยานปาก อย่าไปคาดหวังนะฮะว่าคดีจะขึ้นสู่การพิจารณาได้ง่ายๆตรงนี้ก็อยากให้เตรียมหลักฐานกันให้ดีนะครับสำหรับคดีซึ่งเจ้าหน้าที่ปฏิบัติไม่ชอบก็ถือเป็นเพียงเจ้าหน้าที่บางคน นะฮะเจ้าหน้าที่ดีๆเขาก็ ปฏิบัติเราเราก็ละไว้ แต่สำหรับบุคคลซึ่งฉกฉวยหาประโยชน์จากอำนาจหน้าที่ใช้อำนาจหน้าที่โดยไม่ชอบตรงนี้เราก็ต้องมาช่วยกันต่อสู้ดิ้นรนกันต่อไป นะแต่ในเคสนี้ผมก็ยังมองดูว่ามันมีการบาดเจ็บ นะฮะศาลท่านจะไม่รับไว้พิจารณาเชียวเหรอ นะฮะปากเขาก็บวมตาเขาก็เขียว เงินเขาก็มั่นใจว่าเงินเขาหายแต่คำพูดของตัวโจทก์เนี่ย ผมเชื่อว่าศาลอุทธรณ์น่าจะมีการพลิก นะฮะพลิกให้รับคดีนี้ไว้พิจารณาแต่ยังไงก็แล้วแต่ก็คงต้องมารอติดตามกันต่อไปนะครับ แต่ตอนนี้เราก็ไม่เลิกความพยายามละนะ <laughs> แต่เขาบอกว่าผิดคาดนะฮะผิดคาดบอกโอ้โหศาลท่าน ตัดสินยกทุกประเด็นนะฮะไม่มีความผิดสักประเด็นเลยตรงนี้ก็ถือว่าทนายอานนท์เนี่ยแบบตกใจเลยนะครับ ก็ไม่เป็นไรหลังจากคดีที่อูบางพี ยื่นขอไต่สวนมูลฟ้องศาลก็ไม่มีมูล คดีเดลต้านะฮะที่ถูกเจ้าหน้าที่ลากลงไปตรวจปัสสาวะแล้วมีการทำร้ายกันก็ไม่มีมูล แล้วก็คดีนี้อีกคดีหนึ่งนะฮะที่มีการทำร้ายเงินหายแต่ก็ยังไม่สามารถที่จะผ่านด่านของการมีมูลเข้าไปได้ ตรงนี้ก็ มาให้แง่คิดกันไว้นะฮะสำหรับ บรรดาเราชาวบ้าน ซึ่งถูกการปฏิบัติจากเจ้าหน้าที่ถ้ากรณีเป็นเจ้าหน้าที่ที่ไม่ชอบหลักฐานที่จะเล่นงานเขาต้องหนักแน่นกว่านี้ต้องเป็นพยานวัตถุ พยานปากเราค่อนข้างจะน้ำหนักน้อยแต่ยังไงซะเราต้องสู้กันต่อเพื่อถ่วงดุลความเป็นธรรมในสังคม นะฮะเจ้าหน้าที่ที่เขาแอบฉกฉวยเขาก็ยังมีอยู่เหมือนเดิมเราก็ต้องมาช่วยกันสร้างนะฮะสร้างความสมดุลในสังคมอย่าเพิ่งท้อกันนะสำหรับทนายอานนท์ก็จะอยู่เคียงข้างไปตลอดนี่แหละเราเดินไปด้วยกันนะฮะอุทธรณ์ก็อุทธรณ์ฎีกาก็ฎีกานะฮะจับทุกเม็ด ไม่งั้นคนชั่วจะลอยนวล นะฮะถ้าเกิดว่ากรณีมีการกระทำความผิดอย่างนี้เราต้องมาต่อต้านต่อสู้กันต่อไป นะครับสำหรับวันนี้ก็มีความคืบหน้ายังไงเดี๋ยวผมก็จะมารายงานกันอีกครั้งหนึ่งแต่วันนี้คงขอตัวลาไปก่อนพบกันใหม่นะฮะคราวหน้าอุทธรณ์ฟังคำสั่งอุทธรณ์เดี๋ยวผมจะมาให้ข้อมูลเหมือนเดิมสวัสดีครับ